สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราจะเริ่มนะครับ อ่ามื้อนี้พาพี่พาน้อง นะครับ มาอยู่ที่บ้านโนนแดงนะครับตำบล เป๊าะอำเภอบึงบรูณ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้มา จัดกิจกรรมปลอดการเผานะครับ อ่า ทางคูโบต้าเราก็ได้นำรถ แอล ห้าสองสองแปดนะครับ มาโชว์ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นกิจกรรมร่วมกับทาง อ่า เกษตรอำเภอแล้วก็ทางจัง อำเภอบึงบรูณ์นะครับ เป็น อ่ามา ร่วมกันนะครับอ่ารณรงค์ลดการเผานะครับเพราะว่า อ่า ฝุ่นเนาะ พี เอ็ม นะครับ อ่า ท่านนายอำเภอ ได้มาร่วม งานในมื้อนี้นะครับเราก็ได้นำรถ อ่าสองรุ่นด้วยกันนะครับ อ่า สามรุ่นครับสามรุ่นอ่ามี แอล ห้าสองสองแปดแล้วก็ เอ็ม อ่าหกสองนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์นะครับ อ่าถึงกำลังจะเอา อ่ามาโชว์นะครับแล้วก็เป็นรถ นะฮะ นะ เล็กๆนะครับอีกอันหนึ่ง เป็น อ่ารุ่น แอล สี่สิบ นะครับ กับเครื่องอัดฟางนะครับ แอล สี่สิบ อ่าหนึ่งแปดกับเครื่องอัดฟางนะครับเพราะว่า อ่ากิจกรรม อ่ามื้อนี้ก็ อ่าเน้นคือบ่ให้เผาล่ะพี่น้องนะครับคือบ่ให้เผา เอ่อหลังจากเราเกี่ยวข้าวแล้ว นะครับก็จะเป็น อ่า ถ้ามันเฟืองมันหลายเราก็อัดเอานะครับ อัดแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ไถนะครับ ไถแล้วเพิ่นก็จะหว่านอ่า ปอเทืองหรือว่าอ่า ถั่วนะครับ เป็นถั่ว แล้วแต่ทาง อ่าแต่ละบุคคลเราเอาง่ายอ่าเพิ่นก็รณรงค์ ครับ เป็นตัวผ้าตัวตัวฝ้าเนาะ ตัวผ้าไหม มันเป็นตัวฝ้าตัวผ้านะครับ เอ่อนี่ก็อันนี้เอา M เอ็ม หกสองสอง อ่าหกสอง นะครับสี่ศูนย์นะครับอ่าหกสองสี่ศูนย์เป็นรถสาธิตมา ช่วยพี่ให้น้องนะครับมื้อนี้ นะครับ ผู้ใด อ่าอยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถ อ่ามา ดูได้นะครับ เป็นกิจกรรม อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับนี่มาลงทะเบียน แล้วก็จะมีของชำร่วยมาแจกพี่แจกน้องนะครับ มาแจกพี่แจกน้องเป็นกระเป๋าของคูโบต้านะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็ เพิ่นมานะครับ รวมกันหลายนะครับเป็นกลุ่มแปลง ใหญ่นะครับกลุ่มแปลงใหญ่ ของตำบล ม่วงนะครับตำบลม่วง นะครับ ของตำบลม่วงอำเภอบึงบูรนะครับ โทษที่ครับตำบลเป๊าะครับตำบลเป๊าะ <laughs> บ้านม่วงตำบลเป๊าะนะครับ อ่านี่ก็มีไทยกบนะครับ กิจกรรมมื้อนี้นะครับก็จะมี ไถกบ อ่า ต่อสร้างน้ำแล้วก็วันนะครับ อ่าเป็น ปอเทืองนะครับเป็นปอเทืองเป็นอาม่ามื้อนี้ นะครับ อันนั้นแล้วก็ อ่าเข้าใจนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับของเฮานะครับ อ่าตรงนี้ นะครับก็ลงให้พี่ให้น้องกันละในเมืองนะครับ อ่า บ่แม่นว่าจะ ขายรถอย่างเดียวนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมร่วมกับ ชาวบ้านนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับกับทางภาครัฐเพิ่นก็รณรงค์ บ่ให้เผานะพี่น้อง เพราะว่า พี เอ็ม ฝุ่น พี เอ็ม ก็ มันก็หลายเนาะทำให้เป็นมลพิษนะครับ เลยอยากให้พี่ให้น้อง อยากให้พี่ให้น้องไถกบดีกว่านะครับ ครับเอา นะครับสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับตอนนี้เพิ่นลงทะเบียน อ่าให้เพิ่นลงทะเบียนกันก่อนนะครับลงทะเบียนแล้วครับ เอ่อเดี๋ยวเซลล์อาก็ ในคลิปต่อไปก็จะพามาเมืองนะครับสาธิต เครื่องอัดเฟืองนั่นแหละนะครับ เครื่องอัดเฟืองอ่าของคูโบต้านะครับตอนนี้ก็มีขาย นะครับเป็น อ่า เอช บี หนึ่งสามห้า หนึ่งสามหกนะครับราคาอยู่ที่ อ่า สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ สามารถผ่อนได้นะครับผ่อนได้แค่ ดาวแค่สองหมื่นนะครับดาวสองหมื่นห้านะครับดาวสองหมื่นห้า ผ่อนได้สี่ปีแล้วพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมล่ะเบอร์เซลอาร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเซลอาร์จะพา มา เมืองเพิ่น อัดฟางนะครับไถกบต่อสั่ง นะครับแล้วก็วาน เป็น ปอเทืองนะครับ คลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดี ครับ